สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานฉลองมงคลสมรสค่ะ ระหว่างคุณอรนุชแก้วกล้าคชาชาญนะคะ หรือว่าคุณส้มค่ะ แล้วก็คุณเจตอินทรประสิทธิ์หรือว่าคุณเจตของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะ โอ้โห
เรียก
บรรยากาศอุ่นหนาฝาคั่งมาก
เรานอกจากนั้นเนี่ยเห็นแบบสีหน้าทุกคนยิ้มแย้มแล้วก็ดูชื่นมื่นกันมากเลยนะครับคุณ Beauty เรียกได้ว่า
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนน่าจะมีความสุขไปไม่น้อยไปกว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวแน่นอน
ใช่แล้วโอ้โหวันนี้นี่ถ้าสังเกตได้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีผู้ใหญ่มาร่วมงานเยอะมาก
อ่าครับผม
นะคะแล้วก็มีเพื่อนๆของทั้งคู่มาร่วมงานเยอะมากอีกเช่นเดียวกัน
อ่าใช่เรียกได้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเป็นที่รักของทุกคนจริงๆ
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
แล้ววันนี้ค่ะดิฉัน Beauty Napapach เลื่อนชวีค่ะ
ครับผมโต้บุญชัยเทววโรดมนะครับเราสองคนก็จะรับหน้าที่นะครับที่จะดำเนินพาทุกคนเนี่ยเข้าสู่บรรยากาศแห่งความชื่นชมยินดีในวันนี้ด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่น เป็นบรรยากาศแห่งความรักนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราก็ได้เตรียมอาหารอร่อยๆมาให้ทุกท่านได้ทานกันด้วยนะคะอร่อยไหมคะ
เรียกได้ว่า ไม่อิ่มไม่ต้องกลับนะครับอืม
ใช่ แล้วนอกจากอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแบบว่าเน้นย้ำมากเลยบอกว่า after party นี่คือแบบมันแน่นอน
ใช่เตรียม
อ่า
เรี่ยวแรงเอาไว้ได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
แล้วก็ท่านไหนนะคะที่ถ่ายรูปในงานของเราค่ะ อยากจะรบกวนให้แฮชแท็กนิดนึง
ครับผมแฮชแท็กก็คือ
วอบอกเด็กนิดนึงว่า
เป็นส้มเจด always bound
ลิฟต์ ตอนนี้กำลังจะใกล้เปิดตัว
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่เดิน
ก็เดี๋ยวสะกดให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะ
แล้วก็
ก็คือส้มเจดก็ส้ม SOM เจด JADE นะคะ always ALWAYS แล้วก็ bound ค่ะ BOUND นะคะ ส้มเจด always bound ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนถ่ายรูปลง
โอเค
Instagram หรือ Facebook นะคะ อย่าลืม hashtag ด้วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเนี่ยจะได้เข้าไปดู
แล้วก็
นะคะแล้วก็ได้ไปเห็นโมเมนต์ประทับใจของทุกท่าน
โอเคเก็บเป็นความทรงจำให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่าเมื่อเช้า
ผมเสียดายมากเลยผมติดภารกิจผมไม่ได้มาผมอยากจะรู้ว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะน่าอบอุ่นแค่ไหน แต่น่าเสียดายมากเลย
ใช่ Beauty ก็ไม่ได้มาเหมือนกันค่ะ เมื่อเช้าก็เป็นบรรยากาศงานหมั้นนะคะ
อืม
แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มาอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีภาพบรรยากาศวิดีโอ
อืม อ๋
กำลัง
งาน
อ
เข้าสู่วิดีโอ
หมั้น มาฝากทุก
อ๋อ
Presentation นะครับ
ท่านกันคุณโต้จะได้ดูด้วย
โอเค โอเคได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยว ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไหมคะ
โอเคได้ครับงั้น
โอเคค่ะ
ขอมอบเวลาต่อไปให้กับ Presentation นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ
เรียกได้ว่าสวยหล่ออย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทีเดียวครับผม
อ๋อ เหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายเล
เนาะแบบสุดยอดมาก
ยวันนี้เจ้าสาวสวยมากจริงๆ
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยต้องมีหนุ่มๆสาวๆนับหลายแสนชีวิตอกหักพร้อมกันทั่วประเทศแน่นอน
โอ้โห
เพราะตัวท็อปของวงการได้ถูกมั่นหมายไว้เรียบร้อยแล้วถูกจับจองนะครับ
นั่นนั่น <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดถึงประวัติของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนิดนึงดีไหมคะ
โอเค โอเคผมขออนุญาตเริ่มจากเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวของเรานะครับชื่อคุณอรนุช แก้วกล้าคชาชาญนะครับหรือว่าคุณส้มนะครับคุณส้มเนี่ยเป็นบุตรสาวคนโตนะครับในพี่น้องทั้งหมด4คนของคุณพ่อสุชัยแล้วก็คุณแม่พี่อังกูลแก้วกล้าคชาชาญนะครับ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับคณะบริหารธุรกิจ BBA นะครับจาก ABAC Major Account นะครับแล้วก็ Minor Finance ปริญญาโทเนี่ยจบจาก ABAC เช่นกันนะครับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้จัดการธุรกิจสัมพันธ์อยู่ที่ธนาคารกรุงเทพครับผม
ค่ะและสำหรับเจ้าบ่าวของเรานะคะกับคุณเจตอินทรประสิทธิ์ค่ะหรือว่าเจตนะคะก็เป็นบุตรชายคนโตในจำนวนทั้งหมด2คนค่ะของคุณพ่อสิทธิศักดิ์อินทรประสิทธิ์และคุณแม่ประพิษรังแท้นะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ Major Marketing มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะและปัจจุบันนะคะเจตก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บริษัท Tiger World Tour ค่ะ
ครับผม
และลำดับต่อไปนะคะแน่นอนค่ะว่าวันนี้อย่างที่พวกเราสองคนได้บอกกันไปแล้วนะคะว่าเรามีผู้ใหญ่นะคะ
อ่าครับผม
หลายท่านเลยค่ะที่มาร่วมแสดงความยินดีนะคะและแน่นอนค่ะก็ต้องมีผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพของทั้งสองท่านขึ้นมากล่าวอวยพรให้ด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณธนงศักดิ์ม่วงมณีอดีตผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ปัจจุบันท่านก็เป็นอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองเรื่องแสวงหาข้อเท็จจริงคณะกรรมการปปท.ค่ะวันนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญท่านขึ้นมาบนเวทีเพื่อกล่าวอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานของเราด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญครับผม
ยกย่อง จากญาติมิตรและสังคมทั่วไปขอบคุณครับขอบคุณ
ขอขอบคุณท่านประธานค่ะคุณธนงศักดิ์ม่วงมณีนะคะ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ค่ะแล้วก็ปัจจุบันท่านก็เป็นอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองเรื่องแสวงหาข้อเท็จจริงคณะกรรมการปปท.นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นคำอวยพรที่น่ารักเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่แล้วค่ะโอ้โหนี่ชอบมากเลยนะคะคำอวยพรของท่านประธานอย่าลืมนะปิดทุกอย่างนะปิดปาก <laughs> ชอบมากจำแล้วก็เมื่อกี้จำได้เปิดโอกาสให้เจ้าบ่าวของเราล้างจานทำอาหารทำนู่นทำนี่นะคะโหประทับใจมาก
อ่า ใช่ไหม โอเคแล้วนอก
เดี๋ยวยังมีประธานอีกหนึ่งท่านใช่ไหมคุณโต้
ใช่ครับผมนอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับให้ความเคารพนับถืออีกท่านหนึ่งนะครับ อันเนี้ยในเวลานี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณกนกศักดิ์โมกขมกุลนะครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้อำนวยการลูกค้าธุรกิจรายการนครหลวงธนาคารกรุงเทพมาเป็นประธานกล่าวอวยพรแก่คู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญด้วยนะครับผมเสียงปรบมือให้กับคุณกนกศักดิ์ด้วยนะครับ
นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกนกศักดิ์ด้วยนะครับ เป็นคำอวยพรที่น่ารักไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็มีความอบอุ่นเป็นความเป็นกันเองมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ คุณโต้งค่ะถึงเวลาที่เราจะต้องเข้ามาอยู่ใกล้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วล่ะค่ะ
หรือว่าจนมาถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงทั้งคู่เลย
ใช่ งั้นเราต้องมาคุยกับเขาทั้งสองคนหน่อยแล้วล่ะค่ะ งั้นเรามีคำถามนะคะ มาถามเพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าแบบทั้งสองคนเนี่ยประทับใจอะไรในตัวกันละกันบ้างทำไมถึงต้องเป็นคนนี
อืม อ่าครับผม อ่า
้ เจด <laughs> ชอบเวลาเจดยิ้ม
เอาเริ่มจากเจดแล้วกันใช่ไหม <laughs>
เซเลย
เซเลยครับ เซเลยนะครับ
อ่ะงั้นถามฝั่งไหนก่อนดี คุณต้องถามใครก่อนดี ถามเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวก่อนดี
อยากรู้ อยากรู้ของเจดก่อนเลย
อ่ามาเจดค่ะประทับใจอะไรในตัวส้มบ้าง
โอ้โห คำถามนี้นี่ ตอบยากครับ เพราะว่าประทับใจทุกอย่าง
ทำไมคะ
อ๋อ
นี่
เอาตัวรอดได้ดีด้วย
ทุกอย่างครับ ทุกอย่างที่เป็นส้ม
อืม
อืม
เป็นคนที่มีหลักการ
อือหือ
นะครับ มีแบบแผนชัดเจน นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถแล้วก็รับผิดชอบอะไรหลายอย่างได้ดี
อืม
นะครับ ก็ผมชอบเขา ในตัวตนเขาเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ได้รู้จักกันครับแล้วก็
อืม
นั่นแหละครับก็ตัดสินใจคบกันครับ แล้วก็ส้มเป็นคนมีเหตุผล
อือหือ
นะครับ มีเหตุผลเสมอนะครับ มีอะไรก็คุยกันตรงๆได้เลย นะครับผม
ค่ะแล้วคุณส้มล่ะคะประทับใจอะไรในตัวเจดบ้าง
ก็จริงๆก็มีหลายอย่างแต่ว่าขอเลือกแบบ pick up ตัวที่แบบประทับใจสุดๆละกัน อย่างแรกเลยก็คือ เขาเป็นคน มีความเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย คบกันเริ่มคบกันเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นแบบนั้น อย่างเช่นการดูแลเอาใจใส่หรือว่าการไปรับไปส่งการสนับสนุนในทุกๆอย่างหรือ support ทุกๆอย่างที่เรากำลังจะทำเรากำลังจะเจอเขาก็จะคือหันไปเขาก็จะอยู่ข้างๆอันนี้ก็คือแบบทำให้เราเหมือนทิ้งตัวได้อะ
อืม
อันนี้ก็ทำให้แบบ
อุ๊ยชอบประโยคนี้ทิ้งตัวได
ประทับใจมากคือหันไปเมื่อไหร่ก็จะเจอเขาอยู่ข้าง
้
เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่ท้อแท้หรือว่ารู้สึกอ่อนแอก็คือจะมีเจดคอย support อยู่ตลอดใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
อืมเออชอบชอบ
ก็เลยแบบ ประทับใจแล้วก็คิดว่าคนนี้แหละที่เลือกไม่ผิด
จริงๆเป็นคุณสมบัติที่บางทีอาจจะหายากในผู้ชายสมัยนี้นะ เป็นความอบอุ่นมีความเป็นผู้นำแล้วก็ดูแบบเป็นที่พึ่งพิงได้นี่ถือว่าส้มก็ถือว่า
ใช่ค่ะ
แจ็คพอต ดีมากๆนะ
เออจริงๆแบบผู้หญิงเก่งอย่างส้มอะค่ะอาจจะแบบดูแบบว่าเอ้ยอันนั้นอันนี้ก็สามารถจัดการได้ดีไปซะหมดแต่ว่าคนเก่งใช่ว่าจะไม่มีมุมอ่อนแอ
อ่า อ่า
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่อ่อนแอเนี่ยก็มีเจดเนี่ยแหละที่คอยประคับประคองอยู่ข้างๆเป็นแบบเป็นไหล่ที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้ส้ม
อืม งั้นจริงๆที่ผู้ใหญ่ของทั้งสองท่านขึ้นมาพูดว่าสองคู่นี้เหมาะสมกันก็ จริงๆนะครับก็ยืนยันจากปากของทั้งสองคนได้เองเลย
เนาะก็ งั้นเราก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าทั้งสองคนเขาประทับใจอะไรในตัวกันและกันบ้าง และในลำดับต่อไปค่ะเดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งพิธีสำคัญนะคะเป็นหนึ่งพิธีโรแมนติกค่ะก็จะเป็นการรินแชมเปญนะคะจากด้านบนของ tower ค่ะซึ่งก็จะเปรียบเสมือนกับการประคับประคองกันและกันหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวรินแชมเปญได้เลยค่ะ
ครับผม ขอเรียนเชิญครับผม
โอ้โหคุณ Beauty มืออาชีพนะครับรู้อยู่แล้วว่าเป็นมืออาชีพมา เป็นระยะเวลานานแล้วอะคือเป็นมืออาชีพครับเราจ้างคุณ Beauty นี่ก็คือไม่ต้องกังวล ในเรื่องของความแบบ ที่จะแบบมีอะไรขาดตกอะไรอย่างเงี้ยเขาทำงานค่อนข้างเป๊ะครับผม
จริงๆก่อนหน้าเนี้ยส้มกังวลมากเลยแล้วก็แบบอยากจะนัดมาคุยเพื่อแบบว่า
อืม
เออ scope งานมันเป็นยังไงแต่พอแบบ
แล้วส้มเป็นคนเป๊ะไงอืม
ใช่แต่พอแบบได้คุยกับคุณ Beauty ครั้งแรกก็คือเข้าใจเลยว่าทำไมถึงแบบไม่ต้องนัดมาก่อนแล้ววันจริงก็คือไม่ทำให้ผิดหวังเลยคือมัน flow ได้ทุกอย่างตามที่แบบเขาพูดไว้จริงๆ ก็ดีใจมากเลยก็ถ้าสมมติว่าจะมีใครจะแต่งงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยจริงๆคือคนเดียวจบเอาอยู่ทุกเรื่อง
แนะนำได้เลย
ครับโต้นะครับก็วันนี้มาเป็นเพื่อนของฝั่งเจ้าสาวครับก็จริงๆได้มาเป็นพิธีกรร่วมกับคุณ Beauty นะก็รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้นครับจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นพิธีกรมืออาชีพอะไรแต่ว่าคุณ Beauty ก็สามารถ support ได้แล้วก็ ในบางช่วงที่มัน dead air เนี่ยคุณ Beauty ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่ามืออาชีพแค่เราพูดได้เนี่ยคุณ Beauty ก็สามารถนำพาให้งานมันไปตลอดรอดฝั่งได้ก็ เยี่ยมมากๆครับ